เว้ย เออทำอะไรกูวะเออ เออ เออ เออ
โอ้ยโอ้ย
เออ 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 เอ้ยเอ้ยรู้เรื่องคุยอะไรวะ พูดอะไรวะรู้เรื่องเลยพูดอะไรเลยพูดอะไร เออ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  เออ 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 เออเมานมเงี้ยเนี่ยไปนอนไป เมานมให้นอนเฮ้ยพูดมากเลย เหมือนไอ้ขวัญเนี่ยเจ๊ เหมือนไอ้ขวัญเนี่ย ไม่เหนื่อยเหรอ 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 พูดมากว่ะไม่เล่นแล้วพูดมากพูดมากพูดมาก พูดมากเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ย แน่เงียบเลยทีนี้